อุซุยเจ้าขโมยอุด้งข้างั้นเหรอ
ฉันไม่รู้ว่านั่นเป็นของนาย โทษที
เอาอุด้งของข้าคืนมานะ
ก็มันอยู่ในท้องฉันแล้วจะให้ฉันเอาออกมายังไง
เออเจ็บเจ็บ อ๋อ เอานี่ไปกินยาเอาน้ำพุไปกิน
กิยูใจเย็นหน่อยแค่อุด้งชามเดียวเองนะ
ฉันไม่สนหรอกนะน่าเป็นของข้าน่ะ
เฮ้ย
อย่าอย่าอย่าเอานี่ไปกิน
เออ
มันยังไม่หมดหรอกนะเอาไปอีก
พอได้แล้วกิยู ฉันไม่อยากฆ่านาย
เอาอุด้งของข้าคืนมาก่อนสิปราณาคีกระบวนท่าที่หนึ่งเสาเพลิง
เดี๋ยวนะมันต้องเป็นปานวาลีไม่ใช่เหรอ
ไม่อะฉันชอบปานไฟมากกว่าแต่ทำไมไม่รู้ทำไมฉันถึงใช้ปานวาลีนะ
ทีหลังอ่านบทบ้าง
ได้ทีหลังเดี๋ยวฉันอ่านบทแต่ตอนนี้เขาฉันขอใช้ปานเพลิงไปก่อนนะแล้วเมื่อไหร่อ่ะเจ้าน่ะจะคืนอุด้งกูอ่ะกูหิว
โอ้ย เดี๋ยวฉันซื้อใหม่ให้
เฮ้ยหน้ากูโอ้ย
ฉันสุดจะทนกับนายแล้วนะ
มึงก็ใจเย็นดิเพื่อนรัก
กิยู โอ้โห เสียงโคตรอุบาท เฮีย
อ่าเฮ้อ ตาฉันบ้างแล้วนะเอานี่ไป โอ้โหเสียงมึงเหรอเนี่ยอุซุย
นั่นไม่ใช่เสียงของฉัน
แล้วมันจะเป็นเสียงของใครนอกจากฉันกับนายฉันจะพุ่งหนีเจ้าแล้วเอาเอาตามมาเสียเลยอ้อเอื้อ
จะหนีไปไหนนี่แน่นี่แน่
อ้อ ระวังคมดาบของข้าให้ดีนะเอานี่ไป
พูดมาแบบนี้ก็รู้สิ
รู้แล้วมันจะทำไมล่ะเอาไป
โอ้ยเจ็บ
โอ้โหเสียงโคตรเกย์เลยอุซุยเกย์น่ะได้ตายไปแล้ว
อ้า
อย่าลืมคืนอุด้งฉันด้วยนะอุซุยฉันรู้นะว่าเจ้าหน่อยยังไม่ตายอ่ะอุซุยลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้มาต่อยกับกูมา คลิปก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมอ่ะคลิปหนึ่งนี่ตัดเป็นชั่วโมงนะครับผมก็ วันนี้ก็อาจจะลงคลิปนี้ก่อนนะครับผมอ่าไว้คลิปหน้านะครับผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับผมอีกสอง part นะครับขอบคุณครับ ที่รับชมนะ